ก็ขออนุโมทนาสาธุการ กับญาติพี่น้องวงวานลูกหลานพุทธบริษัทสี่ ที่พวกเราทั้งหลายตั้งใจมา ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกเหมือนกัน เป็นปีแรกถ้า ไม่ได้สร้างสมเด็จองค์ปฐมมหามงคลธรรมพวกเราก็คงไม่ได้มา ร่วมกันหรือว่ามีงานในวันนี้ วิสาขะวิสาขาวิสาขะ ก็ผ่านมาหลายปีดีดักแล้วแต่ ก็ยังไม่มี งานนี้เกิดขึ้นเพราะเรายังไม่ได้สร้างสมเด็จองค์ปฐม มหามงคลธรรม ถึงวาระถึงการถึงเวลาด้วยบุญด้วยวาสนาด้วยบารมีที่พวกเราตั้งใจร่วมกันมา ตั้งแต่อดีตการมานานไกล ขออย่างพวกเขาบอกอยู่เรื่อยๆขอหอยขอแขนในเด้อความหมาย คือมันเป็นคำอธิษฐานด้วยใจรัก บางทีสิ่งที่เรารักเราก็ยังเอื้อมไม่ถึงแต่เรามีความรัก
ก้มเกศเก้า เกศาตั้งหัตถาประนมก่อนน้อมติดตั้งสังวรบทสุนทรจันรจา ไขความคำศาสตร์ถึงโพธิญาณพระศาสดาเสียงเศษต้องสมัญญาพระสัมมาสัมพุทโธ ว่าแล้วตั้ง นะโมพระสุขโตปุโย ยิงผู้นั่งเลิศประเสริฐสิ่งเป็นแก้วกิ่งศาสนา ทรงธรรมทอดทอนอาทรโลกโลกาให้หุ่งเฮืองห้องลาพนาลำบารมี ตัวสีสี ตัวสีสีลำจอมทำเฮืองป่า
ลำดับต่อไปเป็นพิธีถวายสบายทิพย์นะเจ้าคะ
ยัคเคพันเต
ยะเคพันเต
ศีลวันโต
ศีลวันโต
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าสบายทิพนี้พร้อมกับของบริวารทั้งหลาย
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายสาธุ สาธุ สาธุ โน สุโมโห โต จะสุยิทังพระ มจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินัง มโนกัมมังปณิทิเต ปทา ขินา ปทา ขินา นิก ตาวานาลพันต เท ป ทา ขิเน สา ธุ สา ธุ สา ธุ
องค์พระสัพพัญญูสถิตยังอยู่กลางดวงฤทัยสาธุชนบนโลกกาลุ่มไตศรัทธาเลื่อมใสมันในธรรมคุณเมตตาการุณาการุณองค์เนื้อนาบุญคำจุนให้ร่มเย็นทรงเป็นผู้คอยนำพาถวยเทพเทวามนุษย์สาพ้นทุกข์เข็น บ่เหินห่างบ่ว่างเว้นให้ภาคเพียรบำเพ็ญในเส้นทางศีลธรรมทรงสอนสั่ง ทำชี้นำจงประเทืองเตืองตามหลักธรรมพระศาสนา
เป็นดังร่มโพธิ์ไทรศูนย์รวมใจ ชาวพุทธา แห่งเมืองสกลนครทิลาของปวงประชาศรัทธาธรรมรงพุทธสถานแห่งพุทธาทุกพระองค์จิตตั้งตั้งประสงค์ดำรงความดี
อารามวัดป่ามงคลธรรมได้ปฏิบัติตามน้อมนำใจกายวจี กุศลสร้างทานบารมีศีลบารมีธรรมบารมีโดยวิริยาดำเนินถวายส่ง องค์ผู้เจริญแซ่สองสรรเสริญพระศาสดาองค์ปฐม